สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนหรือ Donate Channel ของ ZixmaOne นะครับ ตอนนี้ Channel ของ ZixmaOne ก็มีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่กดการสนับสนุนเข้ามานะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปเนาะ ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกลุ่ม Community ในกลุ่ม Line นะครับ พี่ Sigma ก็สร้างกลุ่ม Line ไว้แล้วนะครับ เป็นกลุ่มของ Undecember โดยเฉพาะเลย เข้ามาพูดคุยหรือรับข่าวสารได้ในกลุ่ม Line กลุ่มนี้นะครับ และเราจะบิ้วไม่แตกไปด้วยกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกลุ่ม Line ของ ZixmaOne Undecember ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Undecember อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม ในส่วนของวันนี้เราจะพูดถึงบิวตัวนี้นะครับ Cross Slash นั่นเองนะครับ เป็นบิวที่ต้องใช้มีดในการโจมตีนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Cross Slash เนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วตัวสกิลเนี้ยจะเป็นตัวสกิลที่เป็น Physical Damage นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ เราจะทำ Cross Slash Convert นะครับ เป็นตัวของ Lightning Element นั่นเองนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นจะพามารู้จักสกิลหลักของเราก่อนนะครับ การออกสกิลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะยิงประมาณนี้ จะมีความไกลอยู่นะยิงตรงนี้ก็โดนนะฮะ ก็ เขาเรียกว่าเกือบสุดจอก็ว่าได้นะฮะ แต่ว่าถ้าแบบเราเข้าไปใกล้ๆ มันจะเต็มๆกว่านะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีความเร็วด้วยนะครับ โดยปกติแล้วสกิล Cross Slash เนี่ยเขาจะอยู่ในระยะที่แบบว่าไม่ได้ประชิดมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเอามาขยาย area นะฮะให้เขาแบบกว้างขึ้นแล้วก็แบบดูแบบไกลขึ้นนะครับ กลายเป็นแบบว่าเป็นการโจมตีระยะกลางได้เลยนะฮะที่ไม่ใช่ใกล้นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าสกิลตัวนี้นะครับมันจะมีพวกของ Siphon Life เป็น buff นะครับ จะมีพวก Vital Strike แล้วก็มี Movement ที่สามารถใช้ได้ 2 อันเลยนะครับ สายนี้ก็คือ Low กับ Lift Attack นะครับ จะไม่ทับกันนะครับ ในส่วนของการใช้ Movement Skill นะฮะ ก็เนี่ยฮะ กดได้ยาวๆเลย แล้วก็ในส่วนของ buff นะครับ เลือกมาอยู่ 2 buff นะครับ Seal Defense นะครับ กับตัว Seal of Striking นั่นเองนะครับ จะเป็น buff เกี่ยวกับการโจมตีนะครับ แล้วก็เป็น buff เกี่ยวกับ Armor นั่นเองครับ มาดูในส่วนของผังสกิลกันนะครับ ในส่วนของผังสกิลเนี่ยนะครับ สกิลหลักเราเลยคือ Cross Slash นะครับ ไม่ได้ไปทำ trigger กับอะไรทั้งสิ้นนะฮะ โดดๆเลยนะครับ มาลิงก์กับ Critical แล้ว 1 นะครับ อันนี้คืออัตราแม่นยำ Critical นะครับ Fire Weakness นะครับ แล้วก็ Quick Attack ตีเร็ว Area Effect ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าอยากทำให้แบบมันดูกว้างขึ้นนะฮะ หรือไกลขึ้นนะครับ ก็นี่ฮะขยาย Area Effect เข้าไปนะครับ แล้วก็เสริมตัว Element Damage Amplification ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Element Damage เกี่ยวกับธาตุที่ไม่ใช่ Physical นะครับ จะเป็นธาตุทุกธาตุเลยนะฮะ นี่ครับ Element Damage เพิ่มเข้าไปจะเป็นพวก rune rare นะฮะ อันนี้น่าจะแบบต้องผสมเอาหน่อยนะครับ เป็น rune ระดับ magic อ่ะนะครับ ไม่มีขายในร้านนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เราจะ convert ในตัวของสกิลเนี้ยนะครับ ให้มันกลายเป็นสายฟ้านะครับ พอเราคลิกดูที่สกิลอีกทีแน่นอนครับ มันไม่มี physical damage แล้วทำไมถึง convert เป็นสายฟ้าใช่ไหมฮะ ก็เพราะว่าในส่วนของการทำอุปกรณ์หรือของสวมใส่หรือว่า rune link ต่างๆอ่ะ เราจะเอาเกี่ยวกับ Element แล้วก็สายฟ้านั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็น Critical เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ มันทำของได้ง่ายกว่ามั้งครับ หรือว่ามันก็แล้วแต่คนว่าเราจะ convert เป็นธาตุอะไร หรือไม่ต้อง convert เล่นเป็น physical ก็ยังได้นะครับ แต่เพียงแค่ว่า buff ของสายฟ้าเนี่ยมันมีในส่วนของเวลาเราช็อคใส่ monster นะครับ เราจะได้ตัว damage เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ มันก็จะสามารถอุดรอยรั่วที่แบบว่าเวลาเรา convert แล้วเสีย damage ตรงนั้นอะตรงที่มันติดช็อค monster น่าจะช่วยได้นะครับ และอาจจะทวีคูณแรงขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีเจาะสายฟ้าครับ Lightning Penetration ตัวนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของการใช้ buff ทั้ง2 buff อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้ลิงก์อะไรเลย อันนี้เป็นออร่านะครับ ป้องกันและโจมตีนะครับ แล้วก็มาดูที่ buff ที่เรากดใช้นะฮะ อันนี้เป็นออร่านะ อันด้านขวาเนี่ยจะเป็นไซฟอนแล้วก็ตัว Vital นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เพิ่มด้วยการใช้ตัว duration ให้นานขึ้น แล้วก็ลด cooldown นั่นเองนะครับหนำซ้ำยังไม่พอตรง Vital เนี่ยก็จะใช้ Enchant Effect ตัวนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของการทำให้ Vital นะครับมันขยายตัว Critical เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ skill auto ยังมีอีก1 skill นะครับ จะเป็น Shoes of Provocation ตัวนี้จะเป็นการคำรามนะครับ เพื่อที่เราจะได้ Armor นะครับ ได้ป้องกันนะครับ เป็นการคำรามที่มี Damage ด้วยนะครับ ลิงก์เชื่อมกับตัวนี้นะฮะ จะเป็น Buff Activation when hit นะครับ เมื่อเราโจมตีนะครับ Buff ก็จะทำงานนั่นเองนะครับ จะเป็น auto เลยเราไม่ต้องกดเองนะตัวนี้นะฮะ แล้วก็เราก็เอามาเชื่อมกับ Improvement Shoot นะครับ เอา Time Acceleration เข้ามา แล้วก็เอาตัว Shoot of Power นั่นเองครับ แล้วในส่วนของ Movement ก็จะเพิ่ม Use Count กับตัว Disarm เข้าไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แผนผังสกิลก็สามารถติชมกันได้นะครับ มาดูในส่วนกลุ่มดาวแล้วครับ กลุ่มดาวเนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่ดาวที่ 1 แล้วก็ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็แคปจอเอาไว้แล้วกันนะ ดาวที่1นะครับก็จะอัพประมาณนี้ครับ ด้านล่าง Attack Speed ด้านบน Up on Attack มาต่อกันกลุ่มดาวที่2นะครับจะอัพมาด้านล่างที่เป็น Element แล้วเก็บตรงกลางเป็น Damage กลุ่มดาวที่3ครับเก็บสายด้านบนเลยครับ เน้นเลือดนะฮะ กลุ่มดาวที่ 4 ครับ อัพผ่านตรงกลางที่เป็น Attack Speed ขึ้นด้านบนและด้านล่างครับ เก็บ Area และ Critical Rate ไปสู่ที่ 10 Damage Up on Attack นั่นเองครับ ไปดูกลุ่มดาวที่ 5 นะครับ กลุ่มดาวที่ 5 เนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวกับ Armor นะครับ นี่เป็นตรงนี้เลยนะครับ HP 3% นะครับ ตรงนี้นะ และกลุ่มดาวที่ 6 นะครับ เราจะอัพด้านล่างที่เป็น Critical นะครับ แล้วก็จะอัพตัว Attack Speed ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ กลุ่มดาวที่ 6 ยังมีอีกนะครับ เราจะอัพตัวนี้ฮะที่เป็น Element นะครับธาตุสายฟ้าที่เป็น Lightning Pen ตรงนี้นะฮะ อัพไปเลยนะครับ เจาะเกราะสายฟ้า ในส่วนกลุ่มดาวที่ 7 นะครับ เราจะอัพด้านล่างนะครับเป็น Attack Speed นะฮะ ก็ถึงเก็บ 9 Damage นะครับ แล้วก็จะอัพ Critical Rate นะครับ จนสุดเลย แล้วก็มาเก็บตรง Area ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ Area of Effect เก็บมาถึงสุดเลยนั่นเองครับ กลุ่มดาวที่ 8 แล้วนะครับ กลุ่มดาวที่ 8 เนี่ยเราจะอัพอาวุธคู่นะครับ เพราะว่าใส่มีด 2 มือเลยนะครับ ก็จะอัพแบบตรงนี้ครับ สายกลางเดินมาจนถึงสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็เก็บด้านล่างหน่อยครับ คือ Element นั่นเองครับ หนำซ้ำยังไม่พอนะครับ ยังมีการอัพเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ ก็อัพ damage เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องการใช้ mana นะครับ ก็เลยว่าจะอัพในส่วนของ mana cost dampening นะครับ เผื่อมันจะช่วยได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องอัพตามก็ได้นะครับ อันนี้ลองวิจัยดูก่อนนะฮะว่ามันจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ mana ไม่พอได้หรือเปล่านะฮะมันตีเร็วเกินนะ แต่ต้องบอกว่าการใช้ mana ไม่พอเนี่ยมันจะมีปัญหาแค่บาง map สีทองนะครับ ที่แบบว่ามันจะใช้ mana cost เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน map ปกติไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ เรื่อง mana หมดนะ มาดูกลุ่มดาวที่เป็น special กันครับ กลุ่มดาวสีเขียวนั่นเองนะครับ มาดูตรงนี้ฮะใช้กลุ่มดาว Hammer นะครับ เราจะอัพประมาณนี้ เอา buff Uplift Overpower และก็ Area of Effect นั่นเองครับ แล้วผ่านมา step ที่ 2 นะครับ เราจะอัพแบบนี้ฮะ อัพมาซ้ายล่างเพื่อเก็บ Strike Damage Amplification แล้วก็เก็บ Sharpness Critical นั่นเองครับ step ที่ 3 เฉียงขึ้นไปด้านบนนะครับ เราจะอัพประมาณนี้นะครับ เก็บดูดเลือดนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยสำหรับ build นี้นะครับทำให้อยู่รอดนะฮะ แล้วก็เก็บขวาล่างสุดที่เป็นเกี่ยวกับ Area ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ เก็บตัว Enrage ตรงนี้นะครับ มาดูในส่วนของของสวมใส่กันดีกว่าครับ ของสวมใส่เนี่ยผมจะคลิกไปยาวๆเลยนะ เพื่อนๆก็ลองดูภาพแล้วก็แคปจอนะ ของสวมใส่ส่วนใหญ่นะ ถ้าจะเอา damage อ่ะเน้นไปที่ Lightning Damage นะครับ แล้วก็เก็บในส่วนของ Element นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็แคปจอไว้แล้วกันเนาะ อาวุธก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆ นี่อย่างนี้นะครับ ข้างแรก สังเกตว่าเก็บ Lightning Damage เลยนะ มี Lightning Pen ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็เป็นประมาณนี้นะฮะ Lightning แล้วก็มี base ของอาวุธที่แรงขึ้นด้วยนะครับ 400 Damage เลยนะฮะ เสร็จแล้วสร้อยนะครับ เข็มขัด แหวนอันที่ 1 และแหวนอันที่ 2 มาดูส่วนหัวกันครับ แล้วก็ไหล่ เสื้อเกราะนะครับ ถุงมือ และรองเท้านั่นเองครับ มาดูในส่วนของ status ตัวละครนะครับ status ตัวละครนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการโจมตีเราข้ามไปเลยแล้วกันนะ ไปดูเรื่อง defense ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูโจมตีของในส่วนของ skill แล้วกันครับ defense จะประมาณนี้นะครับ armor จะมีอยู่เท่านี้นะครับ เมื่อเรากดออร่าใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เราไปดู stat อีกทีนะ นี่ครับ ก็จะได้เกราะทั้งหมด 8,900 หรือ 59% นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างมีความถึกอยู่ในระดับกลางนะครับ ก็ถ้าสมมติโดนมอนตบก็น่าจะโดนแรงอยู่ใน tier สูงๆนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องฆ่ามอนก่อนที่มอนจะฆ่าเรานะครับ <laughs> ประมาณนี้นะ build นี้นะฮะ ก็ทำค่าในส่วนของกันธาตุเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเต็มเลยครับ 15% ทั้ง 4 อันเลยยกเว้น Chaos นะครับ แล้วไปดูในส่วนของ skill นะครับ ในส่วนของ skill เนี่ยนะครับ DPS ของ skill หลักนะครับ คือ Cross Slash เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 490,000 นั่นเอง อันนี้คือ Cross Slash ที่อัพเป็น rune แดงนะครับ และ stat ทั้งหมดคือเลเวล 89 นะในการอัพ Zodiac นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 3.49 นั่นเองครับ มีค่า Critical Chain ด้วยนะครับที่ 18 นั่นเองนะครับ และมี Critical Damage อยู่ที่ 91 นะครับ ก็ Critical ออกไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามันก็ออกนะครับ เราอาจจะใช้ buff เสริมเข้าไปนะครับ คือ Vital นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Lightning Damage ของ skill นี้อยู่ที่ 54,000 ถึง 76,000 ครับ ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ มันก็เลยเห็นว่า Damage ค่อนข้างแกว่งเหมือนกันนะครับ มีแบบ130,000 160,000ขึ้น180,000อะไรอย่างเงี้ย200,000ก็มีนะครับ แกว่งมากนะฮะ เสร็จแล้วมาดูตัวที่เสริมพลังของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นส่วนของ charm นั่นเองนะครับ ในส่วนของ charm เนี่ยทำเซตไว้เรียบร้อยแล้วแค่ 40%นะครับ เป็น Element นะครับ เป็นกลางๆเลยนะครับ เราก็จะได้ buff 20%ในการป้องกันทุก Element บวกแค่ 10 นะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของโจมตี Element เพิ่มขึ้น 50%นั่นเองครับ ในส่วนของแต่ละชิ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างชิ้นแรกนะครับ Attack Critical Rate นะครับที่เราจะใช้ แล้วก็ชิ้นที่2นะครับก็จะเป็น Critical Damage หาก monster ไม่ได้อยู่ในระยะ 400 นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คงจะติดในส่วนของ Set Element ด้วยนะฮะ ชิ้นที่3นะครับจะเป็น Element Damage เพียวๆเลย 39%ส่วนชิ้นที่4นะครับ อันนี้ได้ทั้ง 2 เลยก็จะเป็น Element Damage นะครับ tier 5ด้วยนะฮะ 62%แล้วก็ใส่อาวุธคู่ได้ Damage 39%นั่นเอง ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 5 นะครับ เราจะเอา Element Damage นั่นเองนะครับ อันนี้ก็พยายามหาให้ได้เนาะเอาละครับ ในส่วนของ build นี้ก็มีเท่านี้ครับ สายมีดหวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะ เป็นสายที่ convert สายฟ้าแล้วทำของเป็น Element นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราจะเป็นกายภาพเดิมๆก็ได้นะครับ อยู่ที่ความสะดวกในการทำของแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการยิงจิ้วๆนะฮะ ก็เล่นค่อนข้างสนุกเลยนะครับ จาก PV เป็นคลิปต้นคลิปอะครับ น่าจะถูกใจเพื่อนๆเลยทีเดียวแหละนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าใครเล่นบิวนี้แล้วบ้าง ข้อดีข้อเสียคืออะไรนะครับ ยังไงทักทายกันหน่อยที่คอมเมนต์นะฮะ อย่าลืมด้วยที่สำคัญเลยกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ